สวัสดีครับพวกผมมาจากกลุ่มที่สี่ รถบังคับเซ็นเซอร์
มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่ครับโครงงานของเราได้เกี่ยวกับรถบังคับเซ็นเซอร์นะครับผมก็คือโครงงานเราจะทำงานโดยการที่เซ็นเซอร์เนี่ยจะตรวจจับสิ่งกีดขวางด้านหน้าครับผมส่วนล้อเนี่ยก็คือจะขับเคลื่อนเพื่อหลบสิ่งกีดขวางนะครับซ้ายขวาครับส่วนบอร์ดบอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่คอยสื่อสารเซ็นเซอร์กับล้อนะครับผมส่วนส่วนประกอบของโครงงานต่างๆครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ตามนี้นะครับผม
ไปแปะ
ครับผมส่วนวิธีต่อวงจรนะครับผมก็ตามนี้เลย
โอเคไป
ครับผมแล้วก็ของเรานะครับจะนำไปทดลองใช้ที่ห้อง robot นะครับผมแล้วก็จากนั้นก็สรุปผลการทดลองครับผมครับ โอเควันนี้ผมจะมาทดลองนะครับในการใส่ถ่านเข้าไป แล้วก็เรามาประเมินผล
เออ
โอเคครับผมก็หลังจากที่เห็นการทดลองสุดสุดยอดของเราไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขึ้นสรุปการทดลองไว้ให้นะครับ ขอบคุณสำหรับการดูคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอคะแนนนี้นะครับ